โอ้ยโดนปลาหงายท้อง โดนโดนโดน ไอ้เลยดิ เอาใกล้ๆตรงนี้ได้ไหม <laughs> ทันปะ ปลาอะไรล่ะนี่ อยู่ไหน จะจ่อ อ๋ออ๋อนั่นไงเห็นแล้ว โอ้โหออกขวาหรือเปล่า คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน โอ้ย เจอที่แล้ว สวัสดีครับ <laughs> มาถึงรอบนึงก็ได้ลืมกล้อง กลับไปเอากล้องต้อมฟิชออนนี่ครับพามาดูปลางอบ นี่นายเอกก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน ฮะ เดี๋ยว นี่ฮะงอมเหมือนเมื่อวานเลย แต่ว่ายังไม่เจอปลาใหญ่ ฮะ ตัวใหญ่ไม่ขึ้นเหรอ อู้ยอยู่ข้างนอกเลยปลา เอาแหมาอยู่เด้ มันจะหวานได้ยังไง ไม้เต็มเลย เสร็จต้องคัดไซส์สุดเดิมอะ เราเตรียมอุปกรณ์กันครับ โอ้ยิง ยิงทีน้ำบานครับ ปลาอะไร โอ้ปลาอันนี้ กระมังบ่ โอ้โหประธานหมูไปนู่นแล้วครับ โอ้ยเสียดายถ้ามีเรือนะขี่ไปหว่านข้างนอกกัน ฮะ อ๋อ เปลี่ยนเป็นยางอ่อนๆนะครับ ใช้ลูกเงี้ยงเดียว แต่เอาแหลงไปด้วย เผื่อได้วัด โอเค นี่เป็นฝูงปลา กลุ่มอะเต็มเลย แต่ว่ามันหว่านไม่ได้ ตรงนี้เป็นไม้นะครับผม ลกนี้ต้อง ยิงคัดไซส์กันฮะ เดี๋ยวเจอช่องตัวไหนค่อยหว่าน นู่นเต็มเลยฮะ โอ้มหาศาล ตัวใหญ่ไหม มันยังไม่ออกมาช่องนี้นี่ ช่องตัวนู้นเหมือนจะได้อยู่นะ สังแหก่อน แหไม่หวานนานละ โอ้ยติดติดติด นี่เรา แหจานบินครับ รู้จะหวานได้หรือเปล่าครับ นี่ละช่องนี้ ได้บ่เนาะ โอ้ย กลัวบานเกินยิ่งไม่บานเลยหามึง กลัวบานเกิน ออก ออกคือกระชอนนี่ ไม่กล้าหวานแรงกลัวบานเกิน ออก วันนั้นยังได้เฉย กลัวแหมันบานเกินไปเกาะกิ่งไม้หรือ ได้ประมาณสิบกว่าตัว นี่นี่ย้ายมามุมนี้แหละ ฮะ <laughs> ปลาเยอะแยะ หวานไม่แตก แหไม่ได้หวานนานนะ นี่จานบิน โอ้มีขยงด้วย มีปลาขยงด้วยเนี่ย นี่นี่นี่ ชุบ มีปลาขยงด้วยนะ นี่ อืมติดขยงใบข้าวด้วย อ่ะประมาณสิบกว่าตัว นี่นี่นี่ลอยมาตรงนี้แหละมาเดี๋ยวปลดปลากันนะ รอบนี้เฟล ประมาณนี้ ถ้าโยนเข้าไปตรงกลางนู่นเอาแหกลับมาไม่ได้เลยนะ <laughs> ติดไม้เลยดิ เอาใกล้ๆตรงนี้ได้ไหม <laughs> ทันปะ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  ได้ทีละสิบกว่าตัว โอ้ยนี่เดี๋ยวประมาณนี้ หวานเข้ากลางมันไม่ได้แล้ว ติดไม้เหรอ หาเรื่องเยอะ ชืบ อ๋อ ดีกว่าไม่ได้ นี่ก็ สิบกว่าตัวแต่ปลาเยอะนะมูมันอยู่ตรงกลางนู่นละวายไม่ได้ไม้เยอะ หาเก็บเล็กผสมน้อย โอ้ยโดนปลาหงายท้อง ไม่โดนไอ้ไอ้ตัวที่เลงหงายท้องอยู่นู่น ไม่ติดเชือกมา ติดปลาเฉลยมาตัวนึง เอ้ยหยังวะ <laughs> โดนตัวนี้ส่วนไอ้ตัวที่เลงนู่นน็อกอยู่นู่น เอ้ยผู้โชคร้าย ออกไปนู่นแล้วเป็นแผลเลยนะ โดนโดนโดน โอ้ยเสียวโดนไม้ยังจะโดนไม้โอ้ยหลุด อืมขาดเนื้อไปแล้วนุ่น ได้แต่กระเพาะมา เหมือนปลาไอ้นี่ อืม <laughs> ขาดเนื้อไปแล้ว ได้แต่กระเพาะมากระเพาะปลา ปลาอะไรล่ะนี่ ตะโกกเหรอหรือกระมัง หัดไซ ไม่ใหญ่แต่ก็ใหญ่กว่าปลาอีก โอ้ยขาดเนื้ออีกแล้วโอ้ย ขาดเนื้อตัวที่แปดละ ไม้เยอะดึงให้ขาดเนื้อไปซ้ำนี่นี่ นี่ปลาที่เรายิงแล้วมันขาด เนื้อไปนะ นี่ไง เนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกที ดีขึ้นมา โอ้ ที่ขาดไปแล้วได้แต่กระเพาะมาเนี่ย มาลอยแค่ ปลาพรมเล็ก นี่ ที่ขาดเนื้อไปติดกระเพาะมา น็อกครับ มันมัน แก้ว ถ้าไม่มีพุ่มไม้เถอะนี่โห แหสวบลงแล้วเนี่ย เยอะเกิน
สวยสวยขึ้นน้อย
นี่ไง จะจ่อ ผมขาดเนื้อไปสองสามตัวแล้วด้วยผม จอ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  ปลาผมเล็ก นี่ไงปลากระมังเล็ก เดี๋ยวปลาผมก่อน ขัดใส่เอาฮะ ใส่ขัดใส่ มาถึงปุ๊บลืมกล้องกลับไปเอากล้องอีก <laughs> ขัดใส่กระมังก่อน โอ้ยขาดเนื้อ
คุณไม่ขอดก่อนเลยไป
โอ้ยขาดเนื้อ ขาดเนื้อแท้ เอ้ย นั่นไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ยอยู่ไหม ชอบขาดเนื้อดิ เดี๋ยวยิงให้มันออกไปช่องนู้น โอ้ยขาดเนื้อไปแล้วโอ้ยตายตอนจบ
เนื้อมันฉีก
ใช่ครับขนาดโดนสันหลังนะครับ ยังหลุดเลยปลาเก็บก่อน ลูกปลาพรมกับตัวที่ยิงเมื่อกี้นี่ อ๋อได้ออมแล้วเด้เนี่ย ไม่ได้ขายก็ได้ออมมีเด้ อุ้ยนู่น สวยสวย หวานยังไงวะนี่ หวานไปตรงกลางไม่ได้ ไม้เยอะ หรือจะวัดดวงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอตัวใหญ่ลอยเข้ามากัน นี่นี่ เต็มเลยตะวันไปตรงนู้นไม่ได้นะ ไม้ทั้งนั้น เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่อง <laughs> ได้เรื่อง ถึงจะมีไม้แต่ก็ได้เรื่องอยู่นี่ไง เดี๋ยวมีสิบตัว ตอดเอาทีละเล็กอย่างนี้แหละไม้มันเยอะ หวานทีก็ถอยไปละ เอาเก็บเล็กผสมน้อย พอได้ปิ้งให้แมว นี่ <laughs> นี่ แจ๋ว นี่ เก็บไป ตัวเล็กตัวน้อย เอ้ย ถ้ามีเรือออกไปหว่านข้างนอกนี่โอ้โหเป็นตันเลยนะครับป่า คนที่เขาหว่านเป็นอาชีพเขา โอ้โหได้ทีละครึ่งลำเรือ เราไม่ต้องการเยอะขนาดนั้นเนาะ เอาไปเยอะก็ขี้เกียจ ครัว ครัวก็คือ ชำแหละนะ อ๋อ อ่ะขออนุญาตปลดปลากันนะอาจจะต้องเดินเลาะคัดไซส์บ้างแล้วฮะเลาะหญิงนู่นน้ำไม้เราอีกหน่อยโอเคครับ ดู คัดไซส์คัดไซส์ โอ้ยติดกิ่งไม้อีกแล้ว <laughs> กี้ก็หลุดเนื้อตรงนี้ หลุดไปสี่ห้าตัวแล้วขาดเนื้อ อ๋อตรงนี้โดนส่วนเหนียว ตะเพียน มันหมานครับ เหมือนตะเพียนแต่ไม่ใช่ตะเพียนเขาเรียกอะไรไม่รู้ ปลากายอีก โอ้ยแตกว่ะเนาะ ไม่กล้าหวานแตกเยอะ มันจะ ติดนี่ดิ ฟาดหัวปลาแล้ว เอ้ยเอ้ย ไม้เยอะ โอ้ปนั้นยังติดมา เออ ได้เสยขนาดหวานไม่แตกนี่นี่ ใช่ครับ นู่นลอยอยู่ข้างนอกเต็มแล้ว ฮะ เก็บเล็กผสมน้อย นี่ไอ้ปลายิงขัดไซ โอ้ยมันสอกันตรงนี้อีกแล้ว เดี๋ยวสางแหก่อน หวานไม่ได้ดิไม้เยอะ จะหวานยังไงให้ได้ปลา เนี่ยเดี๋ยวปลดปลาพวกนี้กันนะหวานเมื่อกี้นี่ แหไม่แตก แหพวกนี้มีเชือกอย่างนี้ฮะมันหวานไม่ค่อยแตกมันแหไทยเนี่ย หวานผิดจังหวะนี่ก็กองกันละ อ่ะปลดมากันฮะ โยนใส่ฝูงได้ไหม โอ้ย โยนใส่ฝูงได้ไหม <laughs> ไม่สนไม้ละ ดึงอย่างเดียว <laughs> ได้อยู่ พอได้อยู่ โอ้ย นี่ ข้อดีมันอุ้มเป็นถุงนะฮะแหฝรั่ง ข้อเสียคือมัน มันจะไม่ค่อยบานมันแหไทยนะ หวานปุ๊บดึงมาปุ๊บอุ้มเป็นถุง รอบนี้โอเคอยู่นะ เป็นปลากลุ่มนะ นี่อันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะปลดปลากันนะครับ ปลาก่อน ไม้ก็เยอะ ไม่มีไม้นี่เซียนแหเขาบุ้มบุ้มกันนี่เป็นตันเลยฮะ ปลา นี่ประมาณนี้นะฮะ ปลาของเรารอบนี้ นะปลดกันสนุกแล้วฮะทีนี้ ปลดปลากันครับมันมันครับ โอ้โห เผื่อซ้ายสองมิลเหลี่ยม เผื่อซ้ายสองมิลเหลี่ยม หงายท้องปังง่าง
อย่าบอกนะ
ติดซี่
เล็งตัวที่ ที่เล็งยิงไม่โดน
ไม่หงายท้อง หงายท้องปังง่าง
โอ้เฮ้ยสวย
ทำไมคุณเอกราชสบประมาทฝีมือผมขนาดนี้ผมเล็งตั้งนานแล้วเมื่อกี้นี้ เผื่อทิศทางลมด้วย <laughs> เลิกหว่านแหแล้วพอละปลาน้อยขี้เกียจครัว นี่ครับไซส์ ปากมันใหญ่กว่าเพื่อนก็เลยเห็นอ่าเข้าเต็มเต็มเอกราช ปอปลาตากลม This is a ปลา ว้าว จบแล้วแหละ ปลาถอยออกไปแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นปากอยู่นู่น นู่นกระมังมั้ง
โดนด้วย
ปลาอะไร โอ้ย ไม่โดนยังไงนะปลายปืนจะจิ้มตูดปลาอยู่แล้วนะ ก้มอีกนิดนึงก็พุ่งลงน้ำแล้วนั่น <laughs> จี้เอาจี้เอา โอ้ยเมื่อเช้าเนี่ยไซส์เนี้ยเต็มเลยปลาหางแดง นั่นไง โอ้ไม่โดน หลอดท้องดอกแรกข้ามดอกสองหลอด โดนป่าวะ ไม่โดนวะ ไอ้โดนน้อยตัวนั้นแหละ ไม่โดนต่ำไป โอ้ยวะ ไม่แตกหวานไม่แตก หวานไม่แตกโอ้ยรีบดึง รีบดึง รีบดึงติดไม้ ได้น้อยดีกว่าโอ้ยล่วงหมดแล้ว <laughs> ได้ประมาณสิบกว่าตัว รอดหมด เฮ้ย มันมีไม้ไงต้องรีบดึง ไปหมดละปลา ไม่สมกับอุตส่าห์นั่งสางแห ฮะเก็บเล็กผสมน้อยไป มานี่แหละ ลอย
สวายไม่มีเลย
อ๋ออ๋อนั่นไงถึงแล้ว โอ้โหออกขวาหรือเปล่า เฮ้ยโดนอยู่ โดน ขวาหรือเปล่า เฮ้ยโดนอยู่ โดนอยู่ลอยนิ่งๆเลย
อะไร
ไม่รู้ดำๆไม่ปลานิลก็ปลาโพงเอ้ยไม่ปลานิลก็ปลาไอ้ ไอ้เนี่ย ติดซ้ำอะไรวะ โอ้ยลง
ลงลง
ลอยนิ่งๆไง ลมพัดสายออกขวาเฉยคือนึกว่าไม่โดนซะละ อืมหาเรื่องลงครับ ปิดกล้องไปแล้วเนี่ย ลงจนได้ ดึงก็จะขาดง่ายอีกแล้วเนาะ เกือบไม่โดน สายสาวเอ้ยสองร้อยปอนด์เลย โอ้ยเปียกน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ติดทำไม ทำไมต้องมาติดตอนนี้ ดียังโดนลมมันพัดสายออกขวา ไม่กล้าดึงกลัวขาดเนื้อ ลอยติด นิ่งๆเลย จ้องตั้งนานเฮ้ยใช่ปลาเปล่าวะ
ปลาอะไรครับโชว์ปลาหน่อยมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว พันไม้พันไม้
โอ้ยปลานิลครับ
ผมได้ประมาณแล้วครับ โย่ วิ่งปรึ๊ดข้างกิ่งไม้โดนเต็มอยู่ โดนไอ้นี้เลย บอกแล้วมันจะหลอนขึ้น มาแล้วมาแล้ว
พี่ต้อมลงมันงมเอาลูกดอกให้หน่อยอยู่ตรงนู้นน่ะ
บ้า นี่ มาแล้ว big size สาดปิดกล้องมาแล้วด้วย โดนเต็มครับ มันหมาน แจ๋ว นี่ไง ไซโล กว่าจะได้ทุลักทุเล trophy ของวันนี้หนึ่งแต้ม มันหมาน ว้ายฮะ
เนี่ยแบ่งให้
ว้าเมื่อวานเมียขอให้ไต่สันหลังล่วงน้ำเลยเนี่ย
ปลานี่ผมไม่เอาไอ้เจ้าตัวเดียวนี่
เมื่อวานขอเปลี่ยนปลาปลาแปดตัวกับปลานิลตัวเดียวไม่ยอมเปลี่ยนไหม โอ้โห
ใคร
ทั้งปลากาดำ ปลานกเขาปลาพรม ปลาตะเพียนสองตัว
อันนี้ตัวเล็ก เมื่อวานอ่ะ
เปลี่ยนกับปลานิลกับเขาตัวเดียวอ่ะ
สองตัวยังไม่เท่าตัวเมื่อวานพี่เลย
ปลานิลตาบอดอ่ะไม่ยอมเปลี่ยน
ตัวเล็กแต่วันนี้เขาได้ไง
ได้ไงคือมันตัวเดียวตัวเดียวของวันไง
ตัวเล็กก็จริงแต่แต่วันนี้ไงแต่ของวันนี้อะ
เออ มันตัวเดียวของ
ตัวอย่างนี้ไม่ยิง
ของทุกคนไง
มองไม่เห็น ตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่ก็ไหนไหนไหนอีก
ไปละ คงไปต่อไม่ได้ละเปียกขนาดนี้
ไปปะสองบาทเดี๋ยวก็แห้ง
เดี๋ยวไปทำงานก่อนไม่เสร็จสักทีปืนเขา ได้เรากลับจริงทีนี้ เก็บปลาก่อน
ตัวใหญ่อะตัวแม่เจอแม่นึกว่าไม้ไงมันต่ำอยู่ใต้เลย พอกำลังขึ้นเหมือนมันจะขึ้นติดแล้วมันตกใจแล้วก็ลงไปต่อ
แบ่งกับปลาไปกี่ไหมกับเอกลักษณ์
ไม่มีอยู่
ถึงว่ามันไม่ดิ้นต่อมันโดนหัวมันไง โดนจุด
แล้วบอกบัตรไหมแป๊บนึง ถึงกลับจะกลับไง
พี่จูเนียร์
นี่ก็จะออกไปคนละบอกบัตรไปดิ
บอหมัดลอยอยู่นะ
รออยู่
พอได้ยิงอยู่นะ เมื่อวานเก็บกับคัลเลอร์
มันไม่กินไหมครับ
ไม่มี พวกกินจนจะ
ก็ตอนนี้ปลาเริ่มห่างตัวเริ่มไม่ขึ้นแล้วนะครับผมหนีเข้าพุ่ม หนีเข้าไปไกลนะครับวันนี้ปลาใหญ่ไม่ขึ้นนะครับผมผลงานก็ได้ปลาเล็กนะครับผมปลาเล็กประมาณนี้นะฮะ มีหวานแหแล้วก็มีเก็บ มีเก็บอ่าปลา พวกปลายิงปลาอะไรไซส์ประมาณนี้นะครับประมาณ ห้าหกตัวมั้งของปลาคิดเนาะอืม นี่ฮะได้ประมาณนี้ มันสองโลนิดๆครับ ก็เดี๋ยวปลาก็เดี๋ยวแบ่งน้องๆด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องกินปลานะครับผม น้องๆมาปีเตอร์คัลเลอร์แล้วก็อ่ามินเตอร์แล้วก็ อานาเอกนะครับผมเดี๋ยวแบ่งๆกันไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมต้องกลับเข้าไปทำงานก่อนนะครับผมพอดีออกมาแต่เช้าครับนอนยังไม่อิ่มเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันหลังค่อยออกมาทำคลิปใหม่นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่างเงี้ยครึ้มมาแล้วพายุจะเข้า ไปทำงานกันครับ บาย อ๋อนี่ก็เป็นผลงานของเราเนี่ยครับได้โทฟี่เป็น นิลใหญ่ตัวนึงนะครับนี่ก็เป็นปลาเล็ก ล้างก่อน เดี๋ยวอัดน้ำแข็งนะนี่น้ำแข็ง อืม